อร่อยมากหมึกเจาะอย่าลืมเอาตามันออกด้วยพี่น้อง เนี่ยตามันอยู่เนี่ยตามันอยู่เนี่ย มันจะทำให้ปวกหัว
อยู่ไหน
นี่ไง ลูกกระตาม
ไม่
เห็นมันหลับไว้ <laughs> หมายความว่า เวลาแม่กินเสร็จปุ๊บแม่ต้องบอกว่าฟินเวอร์อย่างนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวแม่ลองนะ ทำนี้นะ ทำนี้นะ ตอนเอาเข้าปากไปปุ๊บเราต้องบอกอือหือด้วยใช่ไหม เตรียมตัวเด้อพี่น้อง เตรียมตัวอือหือเด้อค่ะ เตรียมตัวเด้อค่ะ อือหือ อือหือ อือ ฟินเวอร์ อยากกินตอนนี้ให้พี่น้อง เอ้า ว่ากับไผ่ คุยเองสิสันเอา ตอนนี้ลูกอยู่กับใครเนี่ย อะไร สวัสดีครับตัวลูกยี่เพศไปทัวทิพย์ทัวเดียนเอาสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สดิ้งโอ้ยจะว่าอีหยังจะเป็นดิ่งบ่มีชีวิตชีวา <laughs> And say hi to all my friends from around the world The world พี่น้องมื้อนี้เมนู ตำซั่วหมึกเจาะเป็นตัวแบบนี้พี่น้องนี่ข้าวปุ้น ใช้เส้นสีม่วงเหมือนเดิมนะคะข้าวปุ้นของเราเองส่วนน้องวินกิน อะไร
ชิ้น
ชิ้นอะไรชิ้นอะไรเขาเรียกชิ้นอะไรเนี่ย
ปลา
โอ้ย <laughs> สิ้นปลาอยู่บ่เนี่ยนี่แม่นชิ้นปลาอยู่บ่ เนี่ยบ่ปลา ไม่มีปลาทั้งอัน ลูกมั่ว ใส่ดีท็อกบานน้าพี่น้องมั้งเนี่ย ดีท็อกบานน้ามั้งนี่ปังอีหลี เน่าดีขนาด <laughs> เริ่มรองท้องจากข้าวปุ้นก่อน ตำเองนะจ้าเมื่อนี้ตำเองจ้าเป็นฟิลอยากกินตำเอง ม้วนเลย ขาดผักกันจองดูอะไรลูก อร่อยมากหมึกเจาะอย่าลืมเอาตามันออกด้วยพี่น้อง เนี่ยตามันอยู่เนี่ยตามันอยู่เนี่ย มันจะทำให้ปวกหัว
อยู่ไหน
นี่ไง ลูกกระตาม
ไม่
เห็นมันหลับไว้ <laughs> ผักผลงานยายแพงค่ะปลูกไว้หลังบ้าน สด เอามักแบบนี้ อยากก็ไปหยิบมากิน มันซื้อมาไว้ ให้กินมาหมดเต็มอันเนี้ย ดีท็อกมันนะ อย่าไปเต้นเสียงมันเพิ่นเรียกไม่โอ้ยเต้นใจเสียงเพิ่นเรียกไม่เงินไหล มาตั้งใจกินดีๆลูกมันจะเป็นลิงเด้ชาติหน้าบอกแล้วจะเกิดเป็นลิงเด้ อยากเป็นลิงจ้ะ อยากเกิดเป็นลิงบ่ กันนะ อย่างนั้นพอเอ้ยอย่าไปแกล้ง FC ที่ย่านน้องมา เพื่อนแห่งหลอนอยู่วันฮาโลวีนหัวจะมา <laughs> เฮ็ดไหนเฮ็ดตา ว้าย แต่ถ้าน้ำปลาแดกเหี่ยดิดใส่ตาลูกนี่ ปังมากเลยนะ ไม่ก็อย่าไปใกล้ ดำดีครับน้ำปูดอง ครับ อร่อยมาก เผ็ดมาก เค็มมาก ถามหาเตียมั้งเตี่ย มันอีเป็ดอีเค็มหนึ่งจามให้ยัง <laughs> มึงเด้อ เนี่ยก็ เปรี้ยวมาก พี่น้องถามว่าแขวเขาที่ไป เขาที่ได้ยังคะ ก็พอได้อยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่กล้าย่ำแรง หมดแล้วพี่น้อง ยังมาที่จิ้นค่ะ เขาเอาเลี้ยงแขววิเนี่ยแม่ เจ้าของแขวแท้แม่ เขาบอกว่าฟันเขาดุด คำถามถามว่า ทุกเรื่องที่แม่คุยกับ FC อ่ะ ลูกต้องคุยด้วยใช่ไหม เราต้องคุยเรื่องเดียวกันใช่ไหมจะจกลูก
เจ็บ
คุณนะ คุณมาดุดเหรอเจ็บ ตอบเขาว่าไดก็เปลี่ยนเรื่องคุยอย่ามือจกปาก ใส่ใจกินเร็วๆแม่จะได้ไปทำงาน โบกนี้ต้องเอาแบบนี้ นี่ เนื่องจากว่ามันยังไม่ครบอาทิตย์ดี ก็เลยมีความกังวลเล็กน้อยหลุดไป แขวข่อยยังอยู่ปกติป่ะ
งูแก้ว งูแก้ว
มันไม่แจงแม่ เอาหนามจังหน่อยเห็ดมาแพง
ทีนี้
ที่ไหน ไหน ผัก ไม่ตีลังกาด้วยนะพ่อเอ้ย นางพับเพียบทั้งเก้าอี้วะนี่ไหม มองเงยจ้ะ ผักกาดน้อยยายแพง ผักกาดน้อยยายแพง กำลังแซ่บเลยนะเนี่ยเท่านี้เนี่ยผักกาดลูกเจี๊ยบเนี่ย อะไรครับ อะไรครับ
อะไร
แบบ สามเทีย
วิ่งเวอร์
ฟินเวอร์ เกี่ยวปลาหมึกออกดัง
ได้ก็ได้แล้ว
ฟินเวอร์ ไม่ไหว หมายความว่า เวลาแม่กินเสร็จปุ๊บแม่ต้องบอกว่าฟินเวอร์อย่างนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวแม่ลองนะ คำนี้นะ คำนี้นะ ตอนเอาเข้าปากไปปุ๊บเราต้องบอกอือหือด้วยใช่ไหม เตรียมตัวเด้อพี่น้องเตรียมตัวอือหือเด้อค่ะ เตรียมตัวเด้อค่ะ อือหือ อือหือ อือ ฟินเวอร์ ได้ปะ ได้ปะ พอได้ปะ พอได้ไหมโอเคไหม นั่นขาคอนะลูก ค่อยๆครับค่อยๆนั่น ขาคอแล้วแย่ใจ ขาคอแล้ว ขาคอแล้วไปหาแม่จ้อยไป ขาคอแล้วมึง ให้เรากินไหม
ดิ้งกะ
ใครของเรากินต่อจ้ะ
ไม่มี ไม่มีบอกแล้ว
อะไรหมด อะไรหมด
เขียว
ฟัง เวลาตัวเองทำอะไร ไม่ถูกอ่ะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์ข่มเพราะทุกคนเขารู้ เข้าใจไหมลูก <laughs> ปักหมา โอ้ยอย่าตาไปใกล้ <laughs> มีความผิดแล้วเช็ดเสียงดังคมไหมพี่น้อง คือจังซุ้มมันอยู่ในหนังในละครเลย
แม่ใกล้
เสียงดังข่ม
หมดแล้วนะ
ไปไหน จะไปไหน
แม่
ครับ
วิ่ง เวอร์
เห็นว่า
แม่เอ้ย
ฟินเวอร์
เวกู
อะไรวะ
กู
โอ้
ป่วยกู
very good ฟังจังโดน มาแบบเป็นคนไทยหรือฝรั่งเนี่ย
ไก่
เป็นคนไทยแต่พูดภาษาอังกฤษได้เหรอ
กู สอง
ครูสอนครูอะไรสอน
วี
ครูหมีสอน ครูหมีบ้านน้ำแปน very good สอนภาษาอังกฤษ very good มันครูหวีบอ มันครูบีมบะ เบิ่งจะช่องกัน ครูบีมน่ะ พี่บีมเพื่อนน่ะ อะไรอย่าเล่นลูก
เจ๋ง
จำได้ไหม เพื่อนที่โรงเรียนมีกี่คน
ห้ามกง
3 คนมีใครบ้าง ชื่ออะไรมานั่ง นั่งเรียน
แม่
ครับ
เปียงเยอะ
เพียงชื่ออะไร คนที่หนึ่งชื่อ คนที่หนึ่งเพี้ยนชื่อ
เบิร์
เบิร์ดเหรอ คนที่สอง ที่สองชื่ออะไร
น้ำไม้
ชื่อน้องหน่อไม้ คนบ่เนี่ย คนบ่ซื้อใหม่อ่ะ คนบ่ซื้อหน่อไม้น่ะ
กองสอง
เป็นคนสองเพื่อนอ่ะนะ แล้วที่สามล่ะ
Dog,
เอาดีๆ
dog, my dog,
เอาดีๆเอาดีๆเด้อ
dog. ชื่อบีม
ชื่อบีม บีมเนี่ยลูกดูช่อง YouTube แล้ว แม่ว่า <laughs>
ไอ้ เบี้ยง
จินตนาการดีดี
ให้ เบี้ยง จะกินเด็ก
อยู่ไหนเพื่อน
กันไหม
ฮะ
บอกแล้ว
บอกว่า
กู
อยากกินตอนนี้ให้พี่น้อง
เอง ดิ
เอ้า ว่ากับไผ่ คุยเองสิสันเอา ตอนนี้ลูกอยู่กับใครเนี่ย
เอา
กวักไปทั้งทางบอกคุยเองดีพะนะ
เอา
เปล่าเอาบอกแม่มาดีๆเพื่อนหนูมาเหรอ เอาเลยเด้อกว่ากูร้อนเลยเด้อกว่า กวักกลางๆโต๊ะแม่คุยเองดีสันเอาแล้วลูกร้อนกูแล้ว กูย่านผีแล้วปะเนี่ย ใครเพื่อนชื่ออะไรมาหา ไปยัง
ยัง
พ่อทำอะไรอยู่
เล่นรถ
เล่นรถ คนลุก เนาะ แม่สั่งห้ามเลิกคบกับเพื่อนคนนี้
ฮะ ไม่ได้
ได้ ถ้าเพื่อนคนนี้ไม่กลับบ้านแม่จะเตะตอนนี้เลย แม่ให้คบแต่เพื่อนที่เป็นคน บอกไป บอกไป
ไอ้
เออ เอาลูกห้ามไปคุย ต้องถามก่อนว่าเป็นคนไหมถ้ามีเพื่อนมาลูกต้องถามก่อน
ไม่
เออ
ใช่
เขาตอบว่า
ยังแรงคง
โอ๊ยสูเลื่อนพี่หลอกลูกร้อนกูแล้ว ไปก่อนขอบคุณหลายๆพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย